เฮ้ย คนขายไปไหนวะ
<laughs> หน้ากากนางฟ้า สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชิคเอ็นช็อปนครปฐมนะครับ ดูดิ ตัวนี้เรียกว่าปลาดุกนะปลาดุกอาฟกา โอ้โหดูใกล้ๆสวยจัด ปลาโดนแดดแล้วโหเงางาม ตัวนี้ครับเป็น Road Glide ครับปี สองพันสิบสาม ครับเครื่อง CVO นี่ครับเอกลักษณ์เครื่อง CVO ครับคือสีนี้ครับสีส้มส้มเทานะแล้วก็มีลำโพงหลังด้วยนี่ sub bass กระเป๋าหลัง ไฟหน้าก็ตาม step ครับไฟหน้า แอล อี ดี คันนี้บอกเลยนะว่า ใหม่มากคลิปขาย CVO มาประมาณ ยี่สิบสามสิบ คันแล้ว มาเจอคันนี้แหละโอ้โหสุดยอด ไม่มีที่ติจริงๆนะสีเดิมทั้งคัน สะเก็ดพวกรอยขนแมวอ่าแล้วก็ตำหนิอะไรเนี่ยไม่มีเลย ลองลองให้น้องเอ็กซ์ถ่ายให้ชัดๆเลยให้ผู้ท่านผู้ชมดู ว่าคันนี้เงางามจริง นี่ลำโพงนี่มีนี่ด้วย แต่ตัวนี้ดีนะนี่กล่องจูน Screaming นะเบเลสมีด้วย ผมวงจรไปเลยพบกับหน้ากากนางฟ้านะวันนี้มาขี่ปลาดุกอาฟกา นี่กล่องจูนนะให้บินเลย เนี่ยตัวนี้มันดีอย่างนะเนี่ยตัวนี้เล่นนี่ดูดิ เล่นไอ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 พอดได้ไอโฟนเนี่ยเนี่ย ปะ เล่นมันเลยพันเพลง ไม่ต้องกลัวแผ่นสะดุด ตัวนี้มีแอมมี power ในตัวด้วย ซี โอ เครื่องดำนะ สวยมาก ซี โอ เนี่ยจะมีเครื่องดำเครื่องเทาและเครื่องเงานะผมว่าเครื่องดำเนี่ยสวยสุดแล้ว แล้วมาดูนี่ทะเบียนสวยด้วยถ่ายให้รู้ไปเลย รถประวัติดี นี่ทะเบียนสวยจัดท่อไลฮาร์ดสี่นิ้วเลย ให้พลังเสียงจิ๊ดจ๊าด ปั๊บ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  นี่แล้วนี่โช้คนี่ครับโช้คข้างในนี่เป็นโช้คสปริงแล้วนะ ไม่รู้จะซูมเห็นเปล่า เบาะเนี่ย หนัง นี่ลายเดียวกันเลยนะเป็นสองชิ้นนะถอดได้เนี่ย พิงหลังไม่มีเจ้าของเดิมไม่รู้ เอาหายเอาไปไหนไม่ยอมให้มาก็ไม่รู้โหผมไม่ได้ตอนนะเขาไม่ได้ให้มาเองผมไม่เข้าใจเหมือนกันจะเก็บไว้ทำไมขายรถแล้วขายเถอะพิงหลังอะ ติดมาเถอะนี่มีขอบมีเก็บสองนี่นี่กุญแจชิปสองดอก แล้วก็มีที่รองนี่เก็บด้วยกันกันกันกระแทกนะโอ้นี่สวยดูดิเฮกนะมันมันแบบไม่มีตำหนิอะไรเลยอะ ไม่วิ่งน้อยอะสมจริงนะดูนี่
กริบเลย
หกพันสี่ร้อยอะ แปดสิบหกโอ้ โหจัด สวยสวย ราคาราคาคันนี้นะเปิดไปที่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะ แต่เครื่องเสียงนี่ไม่ต้องพูดกัน กระหึ่มลำโพงหกดอก เสียงกลางเสียงแหลม tweeter นี่แล้วก็ โอ้เยอะไปหมด บอกน้ำมันนี่เกบอกน้ำมันก็บอกแบบมาดูมีดิจิตอลบอกด้วยนะฝา pop-up ข้างขวาอ่ะตรงนี้นี่บอกดิจิตอลด้วย โหเป็นไงเพลงโคตรจัด เพลง
Get jazzy on. I'm that flight that you get on. International. First class seat on my lap, girl.
โอ้ให้ลมมา
Ride comfortable.
เดี๋ยวเราไปขี่ให้ดู เลย
Cause I know what that girl them need. New York to Haiti. I got lipstick stamps on my passport.
เสียง โคตร
You make it hard to leave.
โอ้ไรฮาร์ดสี่นิ้วไปดิ เครื่อง ซี โอ หนึ่งพันแปดร้อย ปลาดุกอัพกา โอ้โหจัด เสียงท่อเป็นไงแน่นปะ ทำงานนะครับนางฟ้า อยากสุดนะครับอยากเล่นตัวท็อปนะต้อง ซี โอ ตัวนี้เลยครับผมบอกเลย โหดด้วยเปิดราคาให้แพงนะปลาดุกอาฟกา ซี โอ ปีสองพันสิบสามนะ ราคาหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะราคานี่บอกเลยว่าตึงนะราคาโทรมาโทรมาขอต่อราคานะไม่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 เอานะ เอาแบบราคานี้ไปเลย สวย ภาพนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะ โทรหาผมเลยศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก สี่นะเบอร์เดิมตลอดซิกเอ็นช็อปนครปฐมนะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้แบบนี้นะ เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วกันนะวันนี้ ครับ